สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง หนังรักเรื่องที่แล้ว อี พี สองและสาม เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ไม้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าในครอบครัวของเขาเลย แต่เขามีน้องชายที่รักเขามากที่สุดอย่างภูเขา ก็เลยให้สร้อยคนเหล็กติดตัวเอาไว้ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจออกจากบ้านไปในคืนนั้น พร้อมกับกระเป๋าสีน้ำตาลใบหนึ่ง และในคืนนั้นก็เกิดเหตุที่พี่ไม้ต้องจากโลกนี้ไป สุดที่รักคนที่แอบคบกับไม้อยู่ ยังมาสารภาพอีกว่าเธอเป็นคนยิงเอง เริ่มเรื่องกันที่พ่อของไม้และภูเขา มาฟังหมอที่ชันสูตรถึงสาเหตุการจากไปของไม้ ว่าเกิดจากคมกระสุนปืนจริงๆจำนวนสามนัด แถมตำรวจยังบอกอีกว่าสุดที่รักไม่ขอประกันตัว รับสารภาพว่าเป็นคนทำทั้งหมด แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าแรงจูงใจที่เธอทำแบบนั้นเพราะอะไร วันต่อมาที่งานศพของพี่ไม้ ภูเขาก็เอาแต่นั่งมองรูปของพี่ไม้อยู่แบบนั้น ทั้งวันไม่ยอมลุกไปไหน ผู้ที่ยืนมองอยู่ข้างหลังก็รู้สึกเป็นห่วงน้องมาก ยายปุ้มก็เลยเดินไปพูดให้ภูสบายใจขึ้น ว่าตอนที่พ่อแม่ของภูไม่อยู่ ภูก็ยังมีตากับยาย แต่วันนี้พี่ชายของภูเขาไม่อยู่ แต่ภูเขาก็ยังมีพี่ภูที่สามารถดูแลน้องๆได้ ภูที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยพยายามเดินเข้าไปปลอบภูเขาว่าเขาจะดูแลภูเขาต่อจากพี่ไม้เอง เขาสัญญา และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ภูก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้จริงๆ เขาตามดูแลน้องๆทุกคน และภาพก็ตัดมาที่สิบปีต่อมา ตอนนี้ทุกคนเป็นนักเรียนม.ปลายกันหมดแล้ว ส่วนพี่ภูก็ขึ้นมหาลัย แถมยังตามดูแลน้องๆเหมือนเดิม รวมถึงวันนี้ด้วย บ้านแรกที่เขามาแต่เช้าก่อนจะไปเรียนก็คือบ้านของโซ มาถึงพี่ภูก็เอาปาท่องโก๋ให้ลุงโอ แล้วก็เข้าไปปลุกโซที่ขี้เซาไม่ยอมตื่น เสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่เด็กจนโตจริงๆ โซที่เป็นคนปลุกยากปลุกเย็นมาก เพราะว่าปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่น จนพี่ภูต้องจับลากออกจากเตียง หลังจากนั้นพี่ภูก็มาบ้านหลังที่สองเป็นบ้านของภูเขา แม่ภูเขาจะทำกับข้าวไว้ให้ตาโยกับยายปุ้มทุกวัน เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจที่ภูไปส่งภูเขาที่โรงเรียน ระหว่างทางภูเขาก็จะให้พี่ภูแวะหาพ่อที่บ้านอีกหลังหนึ่ง พอตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเรื่องพี่ไม้ พ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันทุกวันจนต้องแยกกันอยู่ วันๆพ่อกินแต่แอลกอฮอล์ไม่ทำอะไรเลย เพราะเสียใจมาก ภูเขาก็เลยต้องแอบเอากับข้าวที่แม่ทำมาให้พ่อไว้กินข้าวกินปลาบ้าง หลังจากส่งภูเขาเสร็จ พี่ภูก็พาของขวัญมาเยี่ยมสุดที่รักที่เรือนจำต่อ เรียกได้ว่าว่างจริงๆ ตัดมาที่บ้านภูหลังจากเขาช่วยเหลือทุกคนเสร็จแล้วก็จะมาเตรียมข้าวให้ตาโยและยายปุ้มกิน ก่อนจะออกไปเรียนที่มหาลัย และดูเหมือนว่าตอนนี้ยายปุ้มจะเริ่มหลงหลงลืมลืมเป็นอัลไซเมอร์แล้วทำให้ภูรู้สึกสะเทือนใจมากเพราะถึงแม้ว่ายายปุ้มจะพูดแต่ชื่อภูหลานชายสุดที่รักของเขาแต่เขาดันจำภูที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้ซะงั้นตัดมาที่ภูเขากำลังยืนชื่นชมป้ายเลือกตั้งประธานนักเรียนของตัวเองอยู่เขายืนมองไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไประหว่างนั้นเองโซ่แม่นักเรียนสาวตัวแสบก็ยืนหน้าเข้ามากัดแย่งขนมปังที่ภูเขาถือพร้อมกับทำเนียนบอกว่าภูมิใจในตัวเพื่อนมากที่จะได้ลงเลือกตั้งประธานนักเรียนภูเขาก็เลยยกขนมปังให้โซ่ไปและทั้งสองคนก็เดินขึ้นห้องเรียนพร้อมกันตอนค่ำพี่ภูกับโซ่พาของขวัญมาฉลองที่สอบเข้าโรงเรียนเดียวกันได้ถึงแม้ว่าของขวัญจะมีความกังวลที่จะต้องไปเจอภูเขาก็ตามแต่เธอก็ไม่อยากหนีอีกต่อไปแล้วเธอตั้งใจที่จะเผชิญหน้าและเลิกหนีสักทีมาทางฝั่งของภูเขาเขามาดูหนังในโรงหนังมาคัดอีกแล้วพร้อมกับแฟนสาวที่มีดีกรีเป็นถึงลูกสาวผอ.เธอชื่อว่านิ้งในขณะที่นั่งดูภูเขาก็เอาแต่นึกถึงวันเก่าๆที่ได้มานั่งคุยนั่งดูหนังกับพี่ไม้ที่นี่และภาพก็ย้อนไปตอนที่พี่ไม้พาภูเขามาดูหนังที่นี่ครั้งแรกเขาพยายามบอกให้ภูเขากลับบ้านเพราะไม่อยากให้มาที่นี่โรงหนังมันเก่ามีแต่หนังเก่าๆแต่ภูเขาก็บอกว่าเขาชอบที่นี่เพราะมันไม่มีพ่อกับแม่พ่อกับแม่ชอบทำร้ายพี่ไม้แถมยังบอกอีกว่าเขารู้ความลับของพี่ไม้ว่าเขารู้ว่าพี่ไม้ไม่มีแม่พูดจบภูเขาก็ร้องไห้ออกมาพี่ไม้ก็เลยพยายามกอดและปลอบให้ภูเขาหยุดร้องไห้ภาพตัดกลับมาปัจจุบันภูเขาเอาแต่นั่งน้ำตาซึมในโรงหนังอยู่แบบนั้นตัดมาทางฝั่งของพี่ภูกับโซ่ตอนนี้โซ่เมาหมดสภาพพี่ภูก็เลยต้องพาขี่หลังเดินกลับบ้านในระหว่างที่เดินกันอยู่นั้นพี่ภูก็ขอร้องให้โซ่ไปส่งของขวัญที่โรงเรียนแทนเขาหน่อยโซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยถามว่าทำไมถึงไม่เลิกไปส่งสักทีเลิกไปส่งภูเขาได้แล้วมันโตไปเองได้แล้วขณะนั้นเองภูเขาก็เดินตามหลังมาได้ยินพอดีพี่ภูก็บอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าภูเขาไม่มีใครยังไงเขาก็ต้องดูแลแทนพี่ไม้ให้ดีที่สุดโซ่ก็เลยถามพี่ภูว่าถ้าภูเขาเกลียดของขวัญไปตลอดชีวิตพี่ก็จะไม่มีโอกาสได้บอกชอบของขวัญเลยหรอเพราะเธอรู้ว่าพี่ภูแอบชอบของขวัญอยู่พี่ภูที่ได้ยินแบบนั้นก็ปล่อยโซ่ลงและเหมือนจะหันไปพูดอะไรสักอย่างแต่เขาดันเห็นภูเขาที่ยืนอยู่ข้างหลังพอดีทั้งคู่ก็เลยหันไปถามภูเขาว่ามานานหรือยังหนังสนุกไหมภูเขาก็ได้แต่ตอบว่าสนุกพร้อมกับขอตัวเข้าบ้านก่อนพูดจบภูเขาก็รีบเดินออกไปพอมาถึงบ้านเขาก็เอาแต่นั่งคิดย้อนถึงวันเก่าๆอีกแล้วหลังจากที่พี่ไม้เสียไปตอนนั้นภูเขายังไม่ได้โกรธของขวัญด้วยความที่ยังเป็นเด็กไม่รู้เรื่องเขาก็นั่งเขียนการ์ดเพื่อจะเอาไปให้ของขวัญในวันเกิดแต่ทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงพ่อกับแม่ทะเลาะกันพอพ่อจะเอาเชือกที่อยู่บนคานหน้าบ้านออกนั่นเองแถมยังกินแอลกอฮอล์ซะเมาปิ้นอีกด้วยทำให้พ่อแม่ทะเลาะกันแทบทุกวันภูเขาที่กลัวจนร้องไห้พยายามวิ่งไปเรียกเพื่อนบ้านทุกคนทั้งยายปุ้มตาโยลุงโอ แต่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยสักคนเดียวจนไปเจอว่าทุกคนมารวมตัวอยู่ที่งานวันเกิดของของขวัญกันหมดมีแค่บ้านเขาเท่านั้นที่ไม่ได้มาภูเขารู้สึกเสียใจมากหยุดร้องไห้เข้มแข็งและเดินกลับบ้านไปมาทางฝั่งของของขวัญเธอก็มีปมในใจที่คิดแต่เรื่องเก่าๆเหมือนกันเธอยังเก็บพี่อังเคิลไว้อย่างดีและนึกไปถึงวันที่พี่สุดที่รักโดนจับไปแล้วข่าวดังไปทั่วประเทศจนเพื่อนๆในห้องก็รู้ด้วยเพื่อนๆกลัวของขวัญมากหาว่าของขวัญเป็นน้องของปีศาจแล้วก็พากันโห่ไล่จนเธอไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวตอนเลิกเรียนวันหนึ่งในขณะที่ของขวัญรอแม่มารับอยู่นั้นภูเขาก็เดินเข้ามาบอกว่าจะพาของขวัญกลับบ้านทำให้ทุกคนวุ่นกันไปหมดเพราะไม่รู้ว่าของขวัญกับภูเขาหายไปไหนกันแน่จนต้องช่วยกันออกตามหามาทางฝั่งของภูเขาเขาพาของขวัญมาทิ้งไว้ที่สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งและหลอกของขวัญว่าจะไปซื้อน้ำมาให้ให้เธอนั่งรออยู่ตรงนี้ห้ามเดินไปไหนทั้งๆที่จริงแล้วภูเขามาแอบนั่งอยู่ตรงต้นไม้ใกล้ๆหลังเวลาผ่านไปจนค่ำยายปุ้มพี่พุแม่ภูเขาและแม่ของขวัญก็ตามหากันจนเจอแม่ถามของขวัญว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้ของขวัญด้วยความเป็นเด็กก็เลยบอกไปว่าพี่ภูเขาสั่งให้รอตรงนี้แม่ของขวัญที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากๆหันไปว่าแม่ภูเขาว่าทำแบบนี้เพื่ออะไรเงินทองค่าชดใช้ก็ให้ไปหมดแล้วยังต้องการอะไรอีกพร้อมกับบอกว่าต่อไปนี้ครอบครัวของเธอจะไม่ยุ่งกับครอบครัวของภูเขาอีกและครอบครัวของภูเขาก็ห้ามมายุ่งกับครอบครัวของเธอพูดจบแม่ของขวัญก็พาของขวัญกลับบ้านไปในระหว่างที่แม่ภูเขากำลังยืนงงๆอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ภูเขาก็โผล่ออกมาแม่ก็เลยถามภูเขาตรงๆว่าตั้งใจเอาของขวัญมาทิ้งไว้ที่นี่หรอซึ่งภูเขาก็ไม่ยอมตอบแต่น้ำตาไหลออกมาแทนทำให้แม่รู้ทันทีว่าภูเขาต้องการที่จะทำแบบนั้นแน่ๆแม่ก็เลยพยายามปลอบและกอดภูเขาเอาไว้พอรู้ว่าภูเขาคงโกรธและเสียใจที่พี่ไม้เสียไปทางด้านยายปุ้มและภูก็เลยเดินไปเก็บกระเป๋าของภูเขาที่ข้างต้นไม้มาให้และก็เจอการ์ดวันเกิดที่ภูเขาตั้งใจเขียนให้ของขวัญว่า Happy Birthday นะของขวัญพี่ภูเขาจะเป็นพี่ชายของของขวัญตลอดไปทำเอายายปุ้มที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวตลอดระยะเวลาสิบปีของขวัญต้องย้ายโรงเรียนแล้วโรงเรียนเล่าเพราะว่าเข้ากับเพื่อนไม่ได้เลยเธอโดนเพื่อนล้อโดนเพื่อนเกลียดที่มีพี่สาวเป็นฆาตกรและเธอต้องอดทนอย่างมากภาพตัดกลับมาปัจจุบันเช้าวันต่อมาพี่ภูมารับภูเขาไปโรงเรียนเหมือนทุกวันแต่แม่ภูเขาบอกว่าน้องไปโรงเรียนแล้วแถมยังบอกอีกว่าภูติดสอบมหาลัยมารับไม่ได้ทำเอาภูรู้ทันทีว่าภูเขาคงได้ยินเรื่องที่เขาพูดกับโซ่แน่ๆตัดมาที่บ้านของขวัญวันนี้ของขวัญจะไปโรงเรียนใหม่วันแรกระหว่างที่พ่อกับแม่กำลังไปส่งลุงโอกับโซ่ก็ขับรถมาจอดที่หน้าบ้านพอดีเพราะว่าจะมารับของขวัญไปโรงเรียนพร้อมกันซึ่งโซ่ก็เซ็งมากที่พ่อจะเอารถขายกับข้าวไปส่งอีกแล้วแต่ของขวัญก็ดูเหมือนจะชอบพอมาถึงโรงเรียนลุงโอก็ได้เห็นผอ.คนสวยลงจากรถมาพอดีทำเอาลุงโอถึงกับตาค้างหลงในความสวยของผอ.เลยทีเดียวโซ่ก็เลยรีบลาพ่อ และพาของขวัญเข้าโรงเรียนไปก่อนเดินไปได้สักพักโซก็นึกขึ้นมาได้ว่าเธอยังไม่ได้ทำการบ้านต้องรีบไปลอกเพื่อนให้ของขวัญเดินไปเข้าห้องเรียนคนเดียวก่อนและก็รีบล่ำลากันก่อนจะขึ้นตึกของขวัญเดินไปเห็นกระดานของผู้ลงสมัครประธานนักเรียนมีรูปภูเขาติดอยู่ขณะนั้นเองภูเขาก็เดินหวานอย่างกับราดน้ำเชื่อมมากับนิ้งแฟนสาวของเขาทั้งสามคนก็ได้ประจันหน้ากันของขวัญที่เห็นแบบนั้นก็รีบเดินเลี่ยงออกไปส่วนภูเขาก็เอาแต่ทำหน้าตาบึ้งตึงเดินเข้าตึกไปเหมือนกันทางด้านของขวัญจริงๆแล้วเธอแอบหันหลังไปมองพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาเองแบบอัตโนมัติเธอรีบเช็ดน้ำตาทันทีตัดมาที่นิ้งเดินเข้ามาโวยวายแม่ที่เป็นผอ.เรื่องที่รับของขวัญเข้ามาในโรงเรียนเพราะใครๆก็รู้ว่าของขวัญเป็นน้องสาวฆาตกรและเธอก็รู้สึกว่าภูเขาไม่โอเคผอ.ก็เลยสวนกลับไปว่าของขวัญสอบเข้ามาได้ตามปกติและเธอก็ไม่สนว่าใครจะมีประวัติอะไรเพราะของขวัญไม่รู้เรื่องด้วยไว้ถ้าของขวัญทำผิดกฎโรงเรียนเมื่อไหร่ค่อยว่ากันพูดจบผอ.ก็ไล่นิ้งให้กลับไปเรียนนิ้งที่ได้ยินแบบนั้นก็เถียงไม่ออกได้แต่กำหมัดและเดินหันหลังออกจากห้องไปตัดมาที่ของขวัญเธอทำเป็นใจดีสู้เสือกำลังจะแนะนำตัวกับเพื่อนๆว่าเธอชื่ออะไรแต่เพื่อนๆก็พูดแทรกขึ้นมาว่าชื่อของขวัญพ่อชื่อสมเกียรติเป็นอดีตผอ.ในโรงเรียนนี้พี่สาวชื่อสุดที่รักเป็นครูที่นี่และยิงนักเรียนในโรงเรียนเสียชีวิตทำเอาของขวัญที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหงอยไปเลยพอคิดว่าเพื่อนๆคงเกลียดเธออีกแน่ๆแต่ผิดคาดทุกคนในห้องบอกว่าพวกเขาแยกแยะได้ยังไงของขวัญก็เป็นเพื่อนพวกเขาทำเอาของขวัญถึงกับยิ้มออกมาเลยและขอบคุณเพื่อนๆในห้องทุกคนที่ไม่เกลียดเธอมาทางฝั่งของโซ่ที่กำลังเตรียมจะปั่นงานภูเขาก็เดินมาตบโต๊ะดังปังพร้อมกับถามว่ารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าของขวัญจะมาเรียนที่นี่โซ่ก็เลยขึ้นเสียงสู้ว่าเธอรู้อยู่แล้วของขวัญก็น้องเธอภูเขาก็เพื่อนเธอเลิกทำให้คนรอบข้างลำบากใจได้แล้วของขวัญไม่ได้ทำร้ายใครถ้าทำแบบนี้มันก็ไม่แฟร์ภูเขาก็เลยถามกลับไปว่าที่พี่ไม้ต้องโดนแบบนั้นมันแฟร์แล้วหรอที่ครอบครัวเขาเป็นแบบนี้มันแฟร์แล้วใช่ไหมทำเอาโซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ stun พูดอะไรไม่ออกภูเขาก็เลยเดินหนีออกไปโซ่ที่พยายามบอกว่าเธอขอโทษแต่ภูเขาก็ไม่ฟังเขาเดินมาแอบร้องไห้คนเดียวในมุมมืดของห้องสมุดและนึกถึงวันที่พ่อแม่ทะเลาะกันครั้งสุดท้ายและพ่อก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งภาพตัดกลับมาปัจจุบันทันใดนั้นเองของขวัญก็เดินมาเห็นภูเขาร้องไห้พอดีเธอตกใจมากรีบหันหลังเดินกลับไปแต่ภูเขาก็ดันเห็นซะงั้นเขารีบเช็ดน้ำตาและสั่งให้ของขวัญหยุดพร้อมกับเดินทำหน้าบึ้งตึงเข้าไปหาและถามว่าเข้ามาที่นี่ได้ยังไงพูดจบเขาก็จะเดินหนีแต่ของขวัญก็เรียกเอาไว้แล้วบอกว่าการที่เธอมาเรียนที่นี่แล้วทำให้พี่ภูเขาอึดอัดมากเธอก็ขอโทษแต่เธอจะไม่ไปไหน ไม่ย้ายไม่หนีอีกต่อไปแล้วเธอจะเรียนที่นี่จนจบแล้วของขวัญก็เดินหนีออกไปปล่อยให้ภูเขายืนน้ำตาซึมอยู่แบบนั้นของขวัญมานั่งอยู่ในห้องเรียนคนเดียวแล้วก็นึกภาพไปในวันที่ภูเขาตามแกล้งตามจองเวรบ้านของเธอทั้งพ่นสีด่าตรงกำแพงข้างบ้านย้ายบ้านหนีก็ยังตามมาก่อกวนอีกแถมยังผลักแม่เธอจนล้มอีกต่างหากเพราะว่าแม่เธอไปตบหน้าภูเขาตอนมาพ่นสีใส่บ้านภาพตัดกลับมาปัจจุบันของขวัญเอาตุ๊กตาพี่อังเคิลขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้อยู่คนเดียวพร้อมกับหยิบข้าวกล่องที่แม่ทำไว้ให้ขึ้นมากินทั้งน้ำตาโดยที่มีโซ่ยืนแอบมองอยู่หน้าห้องตัดมาที่โรงหนังมาคะตอนนี้ภูมาทำงานกับซอเพื่อนรักของพี่ไม้แล้วระหว่างที่มาส่งซอลุงโอก็แอบมองอยู่ที่มุมตึกเพื่อรอจนภูกลับไปเขารีบวิ่งไปหาอาเปียกทันทีพอรู้ว่าอาเปียกกับซอเป็นคนขายยาแถมตัวเขาเองก็เคยทำงานกับอาเปียกมาก่อนสมัยที่เป็นเพื่อนกันลุงโอโมโหมากคิดว่าอาเปียกจะหลอกใช้ภูจนเกือบมีเรื่องกันอาเปียกก็เลยตะคอกให้ได้สติว่าภูไม่ยอมเรียนต่อเพื่อที่จะหาเงินมารักษายายมีใครเคยรู้บ้างมีใครเคยช่วยมันได้บ้างภูก็เลยต้องมาหาคนเร็วๆอย่างเขาให้ช่วยแถมอาเปียกยังบอกอีกว่าเอาเวลาที่โวยวายเขาไปนอนคิดดีกว่าว่าคนดีๆแบบพวกลุงโอจะหาวิธีช่วยภูยังไงพูดจบอาเปียกก็เดินเข้าโรงหนังไปทำเอาลุงโอที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับสตันไปเลยเพราะว่าช่วยเหลืออะไรภูไม่ได้จริงๆตอนค่ำลุงโอกลับมาบ้านก็เจอโซที่กำลังนั่งหน้าบูดเป็นตูดลิงอยู่ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นโซก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าดันพูดจาไม่ดีกับภูเขาไปเรื่องที่ของขวัญมาเรียนที่นี่และเธอก็ไม่รู้ว่าต้องเลือกอยู่ข้างไหนกันแน่ลุงโอก็เลยแนะนำว่าถ้าเรารักทั้งสองคนก็ไม่จำเป็นต้องเลือกปล่อยให้รักมันเลือกเราระหว่างนั้นเองภูเขาก็มาหาที่บ้านพอดีพอฝากกระเป๋าไว้กับโซวันนี้เขาแอบโดดเรียนมาหาพ่อตอนกลางวันในขณะที่พวกเขากำลังจะกลับลุงโอก็คิดแผนให้โซ่งอเพื่อนโดยการชวนกินข้าวด้วยกันและโซ่ก็ขอโทษพร้อมกับตบปากตัวเองที่พูดจาไม่ดีจนภูเขายอมให้อภัยหลังจากกินข้าวเสร็จลุงโอก็ไปดักรอภูเพื่อเอาไข่ไก่ที่หน้าบ้านพอภูมาก็โกหกว่าเขาทำกิจกรรมที่มหาลัยเลยกลับดึกลุงโอก็เลยบอกว่าให้จำไว้ภูไม่ได้มีแค่ตากับยายภูยังมีพ่อโอด้วยอีกคนพูดจบลุงโอก็เดินกลับบ้านไปเช้าวันต่อมาพี่ภูก็มารับภูเขาเหมือนเดิมระหว่างทางทั้งสองคนก็จอดรถคุยกันพี่ภูถามภูเขาว่าโกรธอะไรเขาหรือเปล่าทำไมเมื่อวานไม่รอเขาไปส่งภูเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรแค่รู้สึกว่าตัวเองต้องโตขึ้นเลิกพึ่งพาคนอื่นได้แล้วและเขาก็อยากให้พี่ภูไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำบ้างเพราะชีวิตของพี่ภูเอาแต่ดูแลคนอื่นไม่ได้ดูแลตัวเองเลยพูดจบอยู่ๆภูเขาก็ถามพี่ภูว่าเลิกยุ่งกับของขวัญได้ไหมทำเอาพี่ภูถึงกับหันควับเลยจบลงไปแล้วสำหรับหนังรักเรื่องที่แล้ว อี พี สองและสามเรื่องราวจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย